สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับ Channel YouTube caraudio2day bypone ครับและสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับลำโพงติดรถยนต์จากญี่ปุ่นนะครับนี่คือ Sony นะครับมีชื่อโมเดลชื่อว่า XSB1621C ลำโพงแยกชิ้น Component 6.5 นิ้วที่มาในราคาไม่แพงแต่ให้คุณภาพเสียงที่ดีพร้อมพาไปแกะกล่องดูของจริงกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับรุ่นนี้เป็นลำโพง component แยกชิ้นนะครับนี่คือแพ็กเกจของเขานะครับตัวนี้เขาบอกว่ามีกำลังขับสูงสุดนะครับ350 วัตต์นะครับแล้วก็ RMS 60 วัตต์นะครับเป็นลำโพง2ทางนะครับ16 เซนติเมตรนะครับเป็นลำโพง 6.5 นิ้วนะครับแล้วก็รองรับเนื้อเสียง Extra Bass ของเครื่องเล่น Sony ด้วย ลำโพงวูฟเฟอร์ขนาด 6.5 นิ้ว 2 ตัว tweeter แยกชิ้นขนาด 1.5 นิ้ว 2 ตัว Crossover แบบ Passive 2 ชุด อุปกรณ์เสริมของ tweeter ก็จะเป็นตัวปรับองศา ให้ตัวลำโพงเนี่ยเวลาวางไว้ที่บนคอนโซลเนี่ยก็จะมีความเอียงแบบนี้ ลำโพงวูฟเฟอร์ 6.5 นิ้ว โครงสร้างทำจากวัสดุคุณภาพสูง ขอบ surround โดนัทที่ขึ้นรูปมาในแบบเฉพาะของ Sony ที่จะช่วยให้ควบคุมทิศทางเสียงได้ดีเมื่อเวลาเราเปิดหนักๆ กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 350 วัตต์ และ RMS 60 วัตต์ Impedance 4 โอห์ม Tweeter Soft Dome ขนาดกระทัดรัด 1.5 นิ้ว ช่วยให้เสียงแหลมมีความใส คมชัด ไม่บาดหู มาพร้อมกับชุดปรับองศาลำโพง เพื่อช่วยให้คุณผู้ชมสามารถปรับทิศทางเสียงได้ง่ายขึ้น และดูสวยงาม Crossover ที่จะมาช่วยแยกความถี่เสียงให้เหมาะกับลำโพงในแต่ละตัว ทำให้เสียงในย่านต่างๆไม่ออกมาปนกัน เสียงกลางไม่กลบแหลม และเสียงแหลมไม่แหลมจนบาดหู ตกแต่งสวยงามทั้งภายนอกและภายใน ได้ทั้งเสียงดีและได้ทั้งดูสวยงาม สรุปนะครับสำหรับ Sony XS XB1621 เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะยกระดับนะครับเครื่องเสียงในรถยนต์ของคุณผู้ชมเนี่ยให้มีรายละเอียดเสียงที่มากขึ้นนะครับรองรับกำลังขับตั้งแต่วิทยุเดิมนะครับไปจนถึงเพิ่ม power amp ได้เสียงใสเบสนุ่มรายละเอียดครบถ้าเพื่อนๆสนใจในลำโพงรุ่นนี้หรืออยากอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์ให้ ฟังเพลงได้มันขึ้นนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากับเราได้เลยนะครับที่ พีวันคาร์ออดิโอ พิษณุโลก 081-8694875 และสามารถแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ที่ด้านล่างให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย